ความรักก็เหมือนกับสายลมที่มองไม่เห็นแต่สามารถสัมผัสได้เหมือนตด สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง A Walk to Remember ก้าวสู่ฝันวันหัวใจพบรัก ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมความสนุกกันได้เลยครับ คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังใครที่ไม่ต้องการโดนสปอยให้ถอย ห้ามฝอย เพราะอาจจะโดนบ่อยเดินเข้ามาสอยเสร็จแล้วก็ปล่อยอย่ามาอ่อนดอยจนขาหลอย ไม่งั้นจะจ่อยและทำให้หงอยได้ เพื่อไม่เป็นการลอยคอ เอ้ย คอลอย เอ้ย รอคอย เอ้ย ถูกแล้ว ไปรับชมกันดีก่อยครับ เปิดฉากมานะฮะ ก็จะเห็นกับแก๊งวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังขับรถออกมากลางดึก ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีพระเอกของเราด้วย เขามีชื่อว่าแลนดอนคาร์เตอร์ คาร์เตอร์เนี่ยเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดี มีนิสัยมุทะลุ และไม่สนใจสิ่งอื่นใด นอกจากกลุ่มเพื่อนๆของเขา และไอ้แก๊งนี้เนี่ยเป็นกลุ่มเด็ก popular ประจำโรงเรียนทั้งแก๊งเลยก็ว่าได้ แต่แล้ววันหนึ่ง ชีวิตของคาร์เตอร์ก็ได้เปลี่ยนไปหลังจากในคืนที่พวกเขาได้ทำการบุกรุกพื้นที่แห่งหนึ่ง เพื่อรับสมาชิกใหม่เข้ากลุ่ม ด้วยวิธีการที่ให้คนที่จะเข้ากลุ่ม จะต้องทำการกระโดดน้ำจนทำให้เพื่อนคนนั้นหมดสติไป คาร์เตอร์ก็ได้กระโดดลงไปช่วย หลังจากนั้นยามก็มาเห็นพวกเขาที่กำลังบุกรุกพื้นที่ จึงได้แจ้งตำรวจไป ทุกคนต่างก็หนีตำรวจกันหมด แต่คาร์เตอร์หนีตำรวจไม่ทันซวยจริงๆ อยู่กันตั้งหลายคน แต่โดนจับอยู่คนเดียว เขาคิดว่าจะโดนไล่ออกจากโรงเรียนซะแล้ว แต่อาจารย์กลับให้โอกาสเขาและลงโทษโดยการให้คาร์เตอร์ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เป็นครูอาสาสอนพิเศษเด็กประถม และร่วมแสดงละครเวทีชมรมการแสดง การลงโทษครั้งนี้ทำให้คาร์เตอร์นั้นรู้สึกแย่มาก เพราะคิดว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมีแต่พวกประหลาดประจำโรงเรียนเท่านั้นที่สนใจจะทำมัน แต่คาร์เตอร์ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ และการที่คาร์เตอร์ได้เข้ามาทำกิจกรรมเหล่านี้ทำให้เขาได้รู้จักกับเจมมี่ซัลลิแวนนางเอกของเรานั่นเอง เธอเป็นคนมีน้ำใจแต่ไม่มีน้ำจิ้ม สนใจในเรื่องของดาราศาสตร์ และชอบเก็บเนื้อเก็บตัว หลายๆคนมักจะชอบมองว่าเธอนั้นดูเฉมๆ nerd nerd แต่งตัวเฉยๆ ไม่ค่อยถ่ายรูปมุมเสย เธอไม่ชอบอยู่เฉย บ้านไม่ได้อยู่เลย ยังไม่มีเขย และไม่มีใครคบด้วย แต่เธอนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร หลังจากที่คาร์เตอร์ได้เข้ามาซ้อมการแสดงละครเวที เจมมี่เห็นท่าทางของคาร์เตอร์นั้นที่ดูไม่ใส่ใจในการซ้อมเอาซะเลย ก็ได้เข้ามาต่อว่าคาร์เตอร์อย่างตรงไปตรงมาว่าทำไมไม่ตั้งใจซ้อมหรือว่าอยากโดนล้อมไม่ให้กลับบ้านไหมหึจนสุดท้ายคาร์เตอร์ก็ได้ยอมมาขอร้องให้เจมมี่นั้นช่วยซ้อมบทละครให้กับเขาหน่อย เจมมี่ตอบตกลง และเธอยังมีข้อแม้อีกว่า ห้ามหลงรักเธอเด็ดขาด คาร์เตอร์เนี่ยก็ได้หลุดขำและตอบตกลงไป คนฮอตๆอย่างฉันจะไปหลงรักเจ๊เจิมอย่างเธอได้ยังไง จากนั้นคาร์เตอร์ก็ได้ไปซ้อมบทที่บ้านของเจมมี่ ซึ่งดูเหมือนว่าพ่อของเจมมี่จะไม่ค่อยชอบคาร์เตอร์สักเท่าไหร่ ในส่วนของคาร์เตอร์นั้นก็ได้ตั้งใจและทุ่มเทให้กับการซ้อมมากขึ้น วันต่อมาระหว่างที่คาร์เตอร์กำลังขับรถกลับบ้าน ก็ได้เห็นเจมมี่นั้นเดินเข้าไปในป่าข้างทาง คาร์เตอร์เกิดความสงสัยนี่คนหรือผีจึงตามไปดูดีกว่า และได้เห็นเจมมี่พกกล้องดูดาวขนาดใหญ่ที่เธอทำมาเองด้วย เจมมี่ได้บอกกับคาร์เตอร์ว่าเธอนั้นอยากทำกล้องส่องดูดาวให้ใหญ่กว่านี้ เท่ากระบอกรถถังเพื่อจะได้เห็นดาวหาง คาร์เตอร์นั้นคิดว่าสิ่งที่เจมมี่สนใจเป็นเรื่องไร้สาระ และก็ตัดภาพมาที่วันต่อมา คาร์เตอร์ได้ยืนอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆของเขา พอเจมมี่เดินผ่านและทักทายกับคาร์เตอร์ คาร์เตอร์กลับทำเป็นไม่สนใจ และพูดไม่ดีกับเจมมี่ต่อหน้าเพื่อนๆ ทำให้เจมมี่หน้าแตกและรู้สึกเสียใจอย่างมาก แต่คาร์เตอร์ก็รู้สึกผิดลึกๆ ที่พูดแบบนั้นกับเจมมี่ออกไป ถ้าเพื่อนๆของคาร์เตอร์รู้ว่าเขาคุยกับเจมมี่ คาร์เตอร์คงรู้สึกอายมากๆ ที่เด็กหนุ่มสุดป๊อปของโรงเรียนจะมาคุยกับสาวเฉมๆแบบเจมมี่ หลังเลิกเรียนคาร์เตอร์ได้ขับรถไปบ้านของเจมมี่ เพื่อไปขอโทษกับสิ่งที่เขานั้นพูดไม่ดีออกไป แต่พอไปถึงคาร์เตอร์ก็ได้พูดว่าเขาอายเพื่อน กลัวว่าเพื่อนจะล้อที่มารู้จักกับสาวเฉมอย่างเจมมี่ ทำให้เจมมี่นั้นโกรธหนักกว่าเดิมอีก และผิดหวังในตัวคาร์เตอร์มาก หลังจากนั้นคาร์เตอร์เลยต้องฝึกซ้อมบทละครด้วยตัวคนเดียว วันหนึ่ง คาร์เตอร์ไปที่โรงพยาบาล เพื่อไปเยี่ยมและขอโทษเพื่อนคนที่เขาหลอกให้ไปโดดน้ำจนทำให้เพื่อนคนนั้นได้รับบาดเจ็บ และไม่สามารถไปเรียนได้ เขาทั้งสองก็ได้ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ตัดภาพมาที่วันแสดงละครเวทีมาถึง คาร์เตอร์นั้นเล่นตามบทที่ซ้อมมาได้ดีมากๆ และตรงตามบทเป๊ะ พอคาร์เตอร์ได้เห็นเจมมี่ในลุคที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เธอช่างสวย เธอสวยมากเยเชมของพี่ คาร์เตอร์นั้นถึงกับอึ้งตะลึงตะลึงงึงงึงงักงักมาลึงกิงกองสารนองกองแกงมาลงแมลงมาพูดติดติดขัดขัดจนลืมบทที่ซ้อมมาไปหมดเลยทำให้คาร์เตอร์แอบเล่นนอกบทจูบเจมมี่ในตอนจบ ทั้งๆที่ในบทมันไม่มีฉากจูบร้ายกาจนักนะ หลังแสดงจบคาร์เตอร์ได้เจอกับพ่อของเขาที่มาแสดงความยินดี ซึ่งดูเหมือนว่าคาร์เตอร์ไม่ค่อยจะอยากคุยกับพ่อของเขาสักเท่าไหร่ เพราะพ่อของคาร์เตอร์ทิ้งเขาและแม่ไป วันต่อมาคาร์เตอร์ได้มานั่งกับเจมมี่และชวนเธอคุย แต่เจมมี่เธอยังโกรธคาร์เตอร์อยู่ ที่วันนั้นคาร์เตอร์ทำเป็นไม่สนใจเธอเพราะอายเพื่อน คาร์เตอร์ได้อธิบายให้เจมมี่ฟังว่าตัวเองนั้นพยายามแล้ว และได้บอกกับเจมมี่ว่าเธอคือแรงบันดาลใจของเขา แต่เจมมี่ไม่เชื่อและบอกให้คาร์เตอร์พิสูจน์สิพิสูจน์มาและเจมมี่ก็เดินหนีออกไปแบบหนังอินเดียขอเล่นตัวหน่อยคาร์เตอร์วิ่งตามเจมมี่ไปเพื่ออธิบายให้เธอฟังและในตอนนี้คาร์เตอร์นั้นเริ่มรู้สึกหลงรักเจมมี่เข้าอย่างจังๆและอยากจะคบหากับเจมมี่เป็นแฟนอย่างจริงจังอีกด้วยแต่เหมือนเจมมี่น่าจะมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่อยากคบหากับใครหรืออยากมีความผูกพันกับใครหลังจากนั้นคาร์เตอร์เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาไม่อยากทำเรื่องที่ไร้สาระและเริ่มไม่มีเวลาให้กับเพื่อนๆในกลุ่ม ตกดึกคาร์เตอร์แวะไปหาเจมมี่ที่บ้านเพื่อให้เสื้อคลุมกับเจมมี่พ่อของเจมมี่ออกมาหลังจากที่คาร์เตอร์กลับไปและได้เตือนเจมมี่ว่าผู้ชายอย่างเขาต้องการสิ่งตอบแทนพ่อของเธอเป็นห่วงมากๆเพราะคาร์เตอร์นั้นดูเป็นเด็กที่เกเรและไม่เอาไหนหลังจากนั้นเพื่อนๆในกลุ่มของคาร์เตอร์เห็นว่าคาร์เตอร์นั้นเปลี่ยนไปเพราะเจมมี่จึงคิดจะแกล้งคาร์เตอร์โดยการเอารูปหน้าของเจมมี่เนี่ยมาตัดต่อเป็นรูปโป๊แล้วปริ้นออกมาแจกให้คนทั่วโรงเรียนเพื่อทำให้เจมมี่นั้นอับอายเมื่อเจมมี่เดินไปถึงโรงอาหารเธอก็ได้เห็นสายตาแปลกๆกับเสียงหัวเราะเยาะของเพื่อนๆในโรงเรียนและเจมมี่ก็ได้เห็นภาพที่มีคนเอารูปเธอไปตัดต่อกับรูปโป๊ทำให้เธอรู้สึกเสียใจและรับไม่ได้เมื่อคาร์เตอร์มาเห็นก็ได้เข้ามากอดกับเจมมี่และรู้สึกโมโหที่เพื่อนของคาร์เตอร์ทำแบบนี้ทำให้คาร์เตอร์ทะเลาะและชกต่อยกับเพื่อนของเขาจนทำให้คาร์เตอร์นั้นต้องเลิกคบกับเพื่อนๆกลุ่มนี้คาร์เตอร์นั้นไม่สนใจและพาเจมมี่มาส่งที่บ้านคาร์เตอร์ได้ขอให้เจมมี่ไปเที่ยวด้วยแต่เจมมี่ปฏิเสธเพราะพ่อของเธอคงไม่ยอมให้ไปกับคาร์เตอร์แน่ๆหลังจากนั้นคาร์เตอร์ได้ไปบุกที่โบสถ์เพื่อไปหาพ่อของเจมมี่และได้ขอให้เจมมี่นั้นไปเที่ยวกับตนแต่พ่อของเจมมี่ปฏิเสธกลับอย่างไวไม่ให้ไปไอเด็กเวรคาร์เตอร์ก็ไม่ยอมตื้อจนพ่อของเจมมี่นั้นยอมให้ไปในที่สุดคืนที่เจมมี่กับคาร์เตอร์ไปเดทสองต่อสองทั้งสองได้นั่งกินข้าวเต้นรำเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูนินี่ออนไอซ์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้เที่ยวตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกิจกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลงและเขาทั้งคู่ได้เที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุขและได้ปรับความเข้าใจกันก่อนกลับบ้านคาร์เตอร์ได้บอกกับเจมมี่ว่าเขานั้นรักเธอเจมมี่ตอบกลับไปว่าบอกแล้วไงว่าอย่ารักฉันไม่อยากฟังพูดทำไมแต่ทั้งคู่ก็ตกลงคบหากันอ้าวเจมมี่อะไรของมึงเนี่ยรอบนี้คาร์เตอร์ไม่สนใจและไม่อายที่เพื่อนๆจะรู้ว่าเขานั้นคบกับเจมมี่เขาทั้งสองมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันไปโรงเรียนและนอนดูดาวด้วยกันระหว่างที่เจมมี่กับคาร์เตอร์ได้นั่งรอดูดาวอยู่คาร์เตอร์ได้ถามถึงความฝันสูงสุดของเจมมี่เจมมี่ตอบไปว่า เธออยากแต่งงานในโบสถ์ที่พ่อแม่ของเธอแต่งงานกัน วันต่อมาคาร์เตอร์ได้นั่งคุยกับแม่ของเขา และพูดถึงเรื่องอนาคต คาร์เตอร์นั้นอยากจะเรียนต่อทางการแพทย์ แต่แม่ของคาร์เตอร์ดูไม่ค่อยมั่นใจว่าคาร์เตอร์จะทำได้ แต่คาร์เตอร์ก็ตอบอย่างมั่นใจว่าเขาทำได้ เจมมี่นั้นเชื่อในตัวเขา และเจมมี่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น คืนนั้นเจมมี่เธอตัดสินใจบอกกับคาร์เตอร์ว่าเธอนั้นป่วยเป็นลูคีเมีย เธอเพิ่งรู้ตัวเมื่อประมาณสองปีก่อน ตอนแรกคาร์เตอร์ไม่เชื่อ แต่พอรู้ว่ามันเป็นความจริง ทั้งสองก็รู้สึกเสียใจมาก คาร์เตอร์ไม่รู้จะทำยังไงดี กรรไกรเทียนไขหรือตะไบ เขาได้ขับรถไปหาพ่อของเขา พ่อของคาร์เตอร์เป็นแพทย์ ทั้งๆที่คาร์เตอร์ไม่อยากคุยกับพ่อของเขา แต่เพื่อคนที่เขารัก คาร์เตอร์จึงยอมคุยกับพ่อและขอให้ช่วยดูอาการของเจมมี่เดี๋ยวนี้แต่พ่อของคาร์เตอร์ไม่สามารถดูอาการของเจมมี่ให้ได้ทันที คาร์เตอร์คิดว่าพ่อของเขาไม่อยากช่วยจึงรีบขับรถออกมา หลังจากนั้นเจมมี่ก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้าน คาร์เตอร์แวะมาหาเธอทุกวันนำดอกไม้มาวางไว้หน้าบ้าน และได้บอกกับพ่อของเจมมี่ว่าเขาจะไม่ทิ้งเธอแน่นอน และเจมมี่ได้มาหาคาร์เตอร์ที่บ้านและได้คุยกันเจมมี่เธอได้บอกกับคาร์เตอร์ว่าเธอไม่กลัวตายหรอก แต่กลัวจะไม่ได้อยู่กับคาร์เตอร์มากกว่า เอ้ย <laughs> ทั้งสองก็ใช้ชีวิตต่อไปที่มีอยู่ให้คุ้มค่ามากที่สุด คาร์เตอร์ฝึกเต้นรำและทำกล้องส่องดูดาวหางขนาดใหญ่เท่ากระบอกรถถังให้เจมมี่ที่กำลังป่วยอยู่ เพราะเจมมี่เคยบอกกับคาร์เตอร์ว่าเธออยากทำกล้องส่องดูดาวขนาดใหญ่ หลังจากนั้นได้ไม่นานเจมมี่ก็ล้มป่วยลงต้องส่งตัวเธอไปอยู่ที่โรงพยาบาล คาร์เตอร์ดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ยอมห่าง พ่อของเจมมี่ได้เข้ามาคุยกับเจมมี่และบอกให้คาร์เตอร์กลับไปพักผ่อน สองพ่อลูกได้คุยกันถึงเรื่องในอดีต สมัยที่เจมมี่ยังเด็ก พ่อของเจมมี่รักเธอมากๆ และเจมมี่เองก็รักพ่อของเธอมากเช่นกัน วันต่อมาเจมมี่ได้ออกจากโรงพยาบาล เพราะพ่อของคาร์เตอร์ได้จ้างให้พยาบาลไปดูแลเจมมี่ที่บ้าน ซึ่งคาร์เตอร์ไม่คิดว่าพ่อของเขาจะช่วยเจมมี่ จึงได้ขับรถไปหาพ่อเพื่อขอบคุณพ่อของเขา หลังจากนั้นคาร์เตอร์ก็พยายามสร้างกล้องส่องดูดาวให้เสร็จภายในคืนนี้ พ่อของเจมมี่เห็นก็ได้เข้ามาช่วยจนเสร็จสมบูรณ์ เจมมี่ได้ลองส่องกล้องดู แล้วได้เห็นดาวหางที่เธออยากเห็นมานานคาร์เตอร์บอกรักเจมมี่และได้ขอเธอแต่งงาน วันแต่งงานเจมมี่เดินออกมาด้วยสีหน้าที่มีความสุข ทั้งสองได้บอกรักกันและให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักกันตลอดไป จากนั้นเจมมี่กับคาร์เตอร์ก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่ด้วยกันด้วยความรักก่อนเจมมี่จะจากไป ผ่านไปสี่ปีไวเหมือนโกหก คาร์เตอร์ได้แวะมาหาพ่อของเจมมี่และได้ให้หนังสือที่เจมมี่เคยให้กับคาร์เตอร์เอาไว้ มอบให้กับพ่อของเจมมี่ คาร์เตอร์ได้บอกกับพ่อของเจมมี่ว่าเขาเสียใจที่ไม่สามารถทำให้เจมมี่ได้พบกับปาฏิหาริย์ พ่อเจมมี่จึงได้ตอบกลับว่า เจมี่ได้พบแล้วก็คือเธอไง หลังจากที่เจมี่จากไป ภาพของเจมี่ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในความทรงจำของคาร์เตอร์อยู่เสมอ เจมี่ได้ช่วยคาร์เตอร์ไว้ เธอสอนเขาทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิต ความหวังและเส้นทางข้างหน้า เขาคิดถึงเธอมาก รักของเขาทั้งสองก็เหมือนกับสายลมที่มองไม่เห็นแต่สามารถสัมผัสได้เหมือนตด